วิธีการเช็คทองดูทองนะครับว่า อันไหนเป็นของแท้ของเทียมของปลอมนะครับ วิธีการไหนนอกจากการดูสีสันการดูน้ำหนักแล้วและวิธีการไหนที่ ช่างทองหรือว่า ร้านทองโดยทั่วไปเนี่ยเขาไว้วางใจและมักใช้วิธีการนี้มากที่สุดมาชมกันเลยครับ สวัสดีครับผมช่างวันชัยจากชอวันชัยจิวเวลรี่นะครับช่องของผมก็แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับงานจิวเวลรี่เครื่องประดับเกี่ยวกับช่าง สารเคมีสกัดทองแยกทองแล้วก็ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเครื่องประดับนะครับวันนี้มาพูดถึงเกี่ยวกับทองการเช็คทองดูทองนะครับ ว่า วิธีการไหนที่ ช่าง ไว้วางใจที่สุดแล้วก็นิยมใช้แล้วก็ ร้านทองโดยทั่วไปนะครับหรือว่าแม้แต่อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับงานทองนะครับที่เขาจะเช็ค ว่าก่อนที่เขาจะมาฝนทองแบบนี้นะครับเราจะใช้วิธีไหน พิสูจน์มันว่าได้ผลที่ค่อนข้างแน่นอนนะครับแม้แต่การยิงเอ็กซเรย์เดี๋ยวนี้ก็ มีกันทั่วไปแต่ว่า ก็นิยมนะครับแต่ว่าวิธีการแบบนี้เป็นวิธีการดั้งเดิมที่เขานิยมที่สุด วิธีการมองด้วยตาเปล่านะครับบางทีแม้แต่ช่างทองขนาดผมนะครับเคยสัมผัสออกบ่อยๆ อย่างเงี้ยพอจะดูรู้นะครับแต่หน้ามัน จับดูเงี้ยถ้าเกิดว่าเป็นคนปกตินะครับ หมายถึง คนที่ไม่ค่อยได้สัมผัสบ่อยนะครับนี่นะครับเนียนเลย มาอย่างนี้ เออบางทีก็งงนะครับก็ง่ายๆชุดเช็คทองอย่างนี้นะครับเนี่ยฝนเลย นะครับ อ่า ฝนแล้วก็หยอดน้ำกรดดูนะครับถ้าเกิดว่ามันหายหมดเนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับเช็คด้วยน้ำกรดนะครับเป็นวิธีการที่ง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ง่ายๆที่สุดแต่ครับ แต่วิธีการที่ช่างเขา ที่จะเช็คให้แน่นอนกว่านี้ก่อนหน้านั้นนะควรทำยังไงนะครับวิธีการเป่าไฟหรือหลอมก่อนนะครับให้มันเนื้อมันเข้ากันก่อนในวัตถุที่เราสงสัยนะครับ ก่อนที่เราจะเช็คทอง เป็นวิธีการที่ เขานิยมมากที่สุดและเป็นวิธีการที่ค่อนข้างจะแน่นอนไว้ให้ผลที่ค่อนข้างที่จะ ไว้ใจที่สุดนะครับ ในกรณีก็จะเห็นว่า เห็นไหมครับรอบข้างเนี่ยเราก็จะรู้ด้วยว่าควันมันเป็นยังไงนะครับอย่างนี้ก็ทองเหลืองแน่นอนเห็นไหมครับด้านข้างก็จะเป็นสีขาวหมดมีควันขึ้น เพราะทองจริงมันไม่ขึ้นนะครับต่อให้เป็นทองเปอร์เซ็นต์ น้อยขนาดไหนก็ไม่ขึ้นขนาดนี้นะครับ อันนี้ควันตลบแล้วก็ด้านข้างเป็นสีขาวเลยนะครับจากนั้นก็เรามาทดสอบกันนะครับว่า ชิ้นนี้เป็นทองไหมนะครับโดยวิธีการฝนหินอย่างนี้นะครับผมสำหรับการตรวจเช็คแบบนี้นะครับการเช็คทองแบบนี้ก็สามารถเช็คได้ได้ทั้งเปอร์เซ็นต์ทองเช็คได้ทั้งเงินทั้งนาคทั้ง พิงโกนะครับ หรือทองขาวนะครับสามารถเช็คได้นะครับด้วยน้ำยาแค่ชุดเดียวนะครับสำหรับการ เช็คเงินนะครับก็ไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวจะนำมาเสนอนะครับ สิ่งที่เราสงสัยเช็คได้นะครับ แต่ว่าการ เช็คเปอร์เซ็นต์เงิน นะครับก็วิธีการนี้ก็ยัง เท่าที่ทราบก็ยังไม่สามารถเช็คเปอร์เซ็นต์ได้นะครับบอกได้เพียงแต่ว่าเป็นเงินแท้หรือไม่นะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาทำคลิป รายละเอียดให้ดูนะครับ สำหรับ พวกนาคพวกอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นทอง นะครับ ทอง สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถเช็คได้เหมือนกันนะครับโดยเช็คดูลักษณะการดูเปอร์เซ็นต์นะครับผม สำหรับชุดเช็คทองนะครับก็สนใจก็มี ลิงก์ใต้คลิป ลิงก์เม้นปักหมุดนะครับหรือในคำอธิบายนะครับสามารถสั่งซื้อได้ครับผม ซึ่งในตัวอย่างก็จะเป็นทองทองขาวเงินแล้วก็ทองแดงตามลำดับนะครับเป็นวิธีการเช็คด้วยน้ำยาง่ายๆเนี่ยนะครับหยดน้ำยาลงไปแล้วก็ สิ่งที่เหลือนะครับตัวที่เหลือก็คือเป็นทองนะครับไม่ว่าทองขาวหรือ ทองนะครับที่มันเหลืออยู่นะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็ กดติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ